เพราะว่าตอนนี้ยโสธรเพิ่นได้มีการประกาศสงครามนะคะกับฝุ่นควันหรือว่า PM 2.5 เปิดปฏิบัติการคำเขื่อนแก้วยุคใหม่ไถปั่นแทนการเผา ปุ๋ยเต็มนาฟ้าสดใสค่ะ นายชาญชัย สอนศรีวิชัยค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเพิ่นเป็นประธาน ในการเปิดกิจกรรมรณรงค์คำเขื่อนแก้วยุคใหม่ไถปั่นแทนเผา ปุ๋ยเต็มนาฟ้าสดใส ภายใต้แนวคิดคำเขื่อนแก้ว ปั่นกลบ ลดมลพิษ โดยมีพจอนะคะอนุสิทธิ์บัวหงส์ค่ะนายอำเภอคำเขื่อนแก้ว พร้อมกับหัวหน้าส่วนราชการผู้นำชุมชนและเกษตรกรในพื้นที่ เข้าร่วมงานอย่างพร้อมเพรียงกัน เพื่อแสดงพลังความร่วมมือในการหยุดเผาตอซัง โดยอำเภอคำเขื่อนแก้วค่ะมีพื้นที่ปลูกข้าวสูงถึง 155,622 ไร่ จึงมักประสบปัญหาในเรื่องของวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร หลังฤดูการเก็บเกี่ยวจำนวนหลาย โดยในปี 2567 ค่ะ มีสถิติจุดฮอตสปอตนะคะสูงถึง 135 จุด ซึ่งมากที่สุดในจังหวัดยโสธรโดยด้วยความมุ่งมั่นค่ะในการแก้ปัญหาผ่านโมเดลเคาะประตูบ้านต้านวิกฤต และก็การรณรงค์อย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ปีนี้ค่ะ ปี 2568 นี่สถานการณ์ดีขึ้น จุดความร้อนลดลงถึง 128 จุด เหลือพื้นที่ร่องรอยการเผาไหม้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา ถือเป็นความสำเร็จค่ะในการลดพื้นที่เผาไหม้ได้อย่างมีนัยสำคัญ และเพื่อให้การแก้ไขปัญหาเป็นไปอย่างยั่งยืน โดยในงานนี้ก็มีการสาธิตนะคะ การจัดการแปลงเกษตรแบบครบวงจร ที่ผสมผสานเทคโนโลยีและภูมิปัญญาชาวบ้านบ่ว่าสิเป็นการนำนวัตกรรม โดรนเพื่อการเกษตรมาใส่ โดยสาธิตบินเพื่อฉีดพ่นสารชีวภาพ การสาธิตการปั่นและกลบตอซังข้าวด้วยเครื่องจักรกลการเกษตร เพื่อย่อยสลายเป็นปุ๋ยอินทรีย์แทนการเผาทำลาย นอกจากนี้ยังมีพันธสัญญาค่ะคำเขื่อนแก้วบ่เผา ที่ได้ร่วมกันลงนามบันทึกข้อตกลงหรือว่า MOU เพื่อประกาศเจตนารมณ์ร่วมกันในการหยุดเผา ก่อนที่จะเฮ็ดพิธีส่งมอบน้ำหมักชีวภาพ และเมล็ดพันธุ์พืชผักสวนครัวให้กับตัวแทนหมู่บ้านค่ะกว่า 15 หมู่บ้านนำกัน เพื่อส่งเสริมอาชีพ และก็สร้างความมั่นคงทางอาหาร หลังฤดูเฮ็ดนาให้แต่ละชุมชนนั่นเองค่ะ